สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนบินไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นั่นคือประเทศลาวนะครับ ด้วยสายการบินไทยลอนแอร์ Flight เก้าเก้าศูนย์ จากหาดใหญ่ลงอุดรธานี ในส่วนของวิธีการเดินทางก็แสนง่ายและง่ายมากๆเลยนะครับ หลังจากที่บินมาลงอุดรธานี จากนั้นเราก็จะเดินทางด้วยรถตู้นะครับ ของบริษัทอุดรแก้วทัวร์ ที่นี่นะครับก็มีการจำหน่ายตั๋วนะครับ ไปยังด่านหนองคาย ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อท่านต่อคนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตั๋วใบนี้เลยครับ ซึ่งระยะเวลาการเดินทางก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับการจราจรด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรถตู้มาส่งเราที่ด่านหนองคาย สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เรามาพูดถึงในส่วนของเอกสารในการใช้ข้ามประเทศดีกว่านะครับ อย่างแรกก็จะเป็นพาสปอร์ตนะครับ และพาสปอร์ตวัคซีน หรือว่าเพื่อนคนไหนสะดวกเป็นเอกสารจากหมอพร้อมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ตมได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ด่านหนองคายนะครับ ก็เริ่มจากคึกคักเลยทีเดียวเนาะ หลังจากที่ปิดประเทศมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการข้ามไปข้ามมาแล้วนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามากันเยอะแล้ว ต่อไปเราก็จะนั่งรถเมล์นะครับ จากด่าน ด่านไทยไปด่านลาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อคนนะครับผม จะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า flight ผมมาถึงก็จะเป็น flight ตอนเย็นแล้วเนาะ ก็จะไปดึกที่เวียงจันทน์นั่นเองนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเขียนกรอกใบ เข้าประเทศนะครับ เขาก็จะให้ตรง immigration ของเราเลยนะครับ เราก็สามารถเขียนแล้วก็กรอกตามข้อมูลที่ว่าเขาถามได้เลย ต่อไปเราก็จะไปนั่งรถเมล์เข้าเมืองนะครับผม เข้าเมืองเวียงจันทน์นั่นเองนะครับ
ก่อนถึงป้ายรถเมล์นะครับผมก็ได้แวะซื้อซิมยูนิเชลตัวนี้เลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มีแพ็กเกจให้ทุกคนเลือกเยอะมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าทางร้านเขาบริการดีมากนะครับ เขาแนะนำแพ็กเกจให้เรา หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แพ็กเกจอื่นก็สามารถสอบถามกับทางแม่ค้าได้เลยนะครับ แต่วิดีโอนี้นะครับผมจะ แนบแพ็กเกจทั้งหมดให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามีแพ็กเกจอะไรให้ทุกคนสมัครบ้างนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วันนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเดินไปที่ป้ายรถเมล์แล้วนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือนิดนึงนะครับ
ด้วยความที่ว่าตอนนี้ก็เวลาค่อนข้างที่จะเย็นมากๆแล้ว ไม่มีรถเมล์วิ่งแม้แต่สักคันหนึ่งเลยนะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรเรายังมีรถสองแถวนี้วิ่งอยู่นะครับ ก็ให้บริการปกติ แต่โชคดีกว่านั้นนะครับผมก็มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยทั้งหมดสามคนนะครับ ก็ลงมติเหมารถคันนี้นะครับ เป็นยอดเงิน สามร้อย บาทนะครับผมก็จะตกคนละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งเป็นเงินไทยนั่นเองนะครับ ราคานี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเกินอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า หรือว่าถูกเกิน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ มาที่นี่นะครับ อย่าลืมแมสกันด้วยนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากๆเลยนะครับผม และวิกฤตหนักๆตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันนั่นเอง ต้องทำใจรับมือดีๆด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงตลาดเช้าของประเทศลาวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเดินไปหาห้องพักนะครับ ห้องพักที่ว่าผมไปพักคืนนี้ก็จะเป็นโฮสเทลชื่อ เอ็น ที Backpacker นะครับ อีกเขาขึ้นว่าอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตรอ่ะ ไม่น่าจะไกลมากละคืนนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะว่า จะได้กินอะไรที่ไหน โอเค ไปละหาที่พักก่อน บาย
ที่พักที่ผม plan ไว้ก่อนหน้านี้ สรุปคือเขาปิดทำการนะครับ คือช่วงนี้ใครจะมาเที่ยวต้องเช็คที่พักดีๆนะครับ เพราะว่าโดนปิดเซ้งไปเยอะมากๆเลย ที่นี่ก็จะเป็นที่พักของผมในค่ำคืนนี้นะครับ เป็น Lucky Backpacker Hostel นั่นเองครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy.